Mommy Koko มาแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ อยู่หน้าอพาร์ตเมนต์นะคะ อากาศกำลังแบบว่าฝนกำลังจะตกฝนไม่ใช่กำลังตกเลยค่ะ ตกไม่ได้หนักตกพึมพำนะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่ก็เลยคิดว่าจะออกไปเดินดูแบบของแถวๆนี้นะคะ ตอนแรกว่าจะไป เซเว่นอีเลฟเว่นเพื่อหาซื้อของเล็กน้อยขนมอะไรมากินอย่างเงี้ย แต่คนที่แต่คนไทยที่อยู่ที่นี่มานานๆเขาบอกว่าที่นี่ เซเว่นอีเลฟเว่นเขาจะไม่ไม่ค่อยนิยมกันเขาจะนิยมไป Duean Read นะคะ จะเป็น จะเป็น shop ที่กับขายทุกอย่าง ขายเครื่องสำอาง ขายร้านร้านขายยา ขายของกินของอะไรทุกอย่าง ซึ่งมันจะใหญ่กว่า เซเว่นอีเลฟเว่นนี่แบบไม่มีคนนิยมนะคะ ก็ไปตามดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะก็ก็มาถึงร้าน Duean Read แล้วนะคะ เดินจากบ้านอพาร์ตเมนต์มาแค่ ห้า นาทีเองนะคะ เข้าไปนะคะว่ามันจะมีอะไรบ้าง แต่ที่สำคัญก่อนเข้าไปต้องใส่แมสนะคะ อ๋อ ก็จะมีของใช้มากมายพวก อันนี้เป็นพวกอะไรอะเป็นไทเลนอลนะคะที่เขาไปขายทั่วไปที่คุณหยิบซื้อได้เลยนะคะ อันนี้พวกแชมพูเหมือนพกพาของใช้ที่พกพาเล็กๆเล็กๆอะค่ะ เห็นไหมคะ The Bikini Wax ก็มีนะคะเนี่ย พวก shave พวกที่โกน หนวดโกนอะไรนะคะ มีหลายอย่างนะคะ เข้ามาดูนะคะ พวกสบู่ สบู่โดฟอะไรอย่างเงี้ย พวกน้ำยาโกรกผมนะคะ เอ๊ะที่เซเว่นบ้านเรามีไหมน้ำยาโกรกผมไม่แน่ใจเนาะ โอ้ที่นี่มีคือเครื่องโกนหนวดก็มีเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ของผู้ชายนะคะ มีถุงน่องด้วยนะคะ โอ้ถุงน่องแบบหาซื้อแบบหลากหลายเหมือนกันนะคะ โหของบางอย่างคือหมดสต็อกนะคะจริงๆ เพราะว่าที่อเมริกาช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่โควิดนะคะ ของบางอย่างก็บางทีก็ ลดบางอย่างก็ยัง ก็แบบว่าบางอย่างก็ขาดสต็อกต้องรอเหมือนกันนะคะ รอสินค้า นี่นะคะ ครีมกันแดดนะคะ โอ้อันนี้เป็นเครื่องสำอางนะคะ คล้ายๆพวก ไหมคะ โอจิน่านะคะ เครื่องสำอาง เครื่องสำอางมัสคาร่า ครีมลิปสติก มีหมดค่ะ ซื้อสองอันที่สามแถมฟรีด้วยลดแลกจากแถม ลิปสติก เป็นเครื่องสำอางของ L'Oreal ก็มีนะคะ ใช่ค่ะโป้งแป้งมีหมดนะคะ ที่ทาตา เป็นไงบ้างคะ มีหน้าคนเขาลืมเซเว่นไปเลยเพราะเซเว่นอาจจะไม่มีเท่านี้นะคะนี่ค่ะลิปสติกบางอย่างนี้แบบ หมดไปเลยนี่ค่ะที่ทาตานะคะ เยอะไหมคะ ส่วนมากจะแบบซื้อสองอันที่สามฟรีไปเลยนะคะ ของเลฟลอน บี บี ค่ะ บี บี อันนี้นะคะ ยาบางอย่างเขาหยิบได้เลยมีขายแต่ยาบางอย่างต้องผ่านแพทย์เท่านั้นนะคะต้องได้ใบสั่งยานะคะ นี่นะคะห้องยาของ pharmacy ที่ Duane Reade นะคะยาเยอะมาก แต่เราเข้าไปหยิบไม่ได้นะคะ เขามีคนไปหยิบจัดการให้นะคะไม่ใช่อยากจะหยิบจะเข้าไปหยิบไม่ได้แต่ยาเขาเยอะนะคะเนี่ย โอ้ มีซอกนั้นอีกนะคะ เนี่ยค่ะเป็นไงบ้างคะของ มีเยอะมากนะคะเนี่ยโอลงโอเลนะคะ เป็นไงบ้างคะ มีหลายอย่างเลยนะคะเนี่ย อันนี้เป็นพวก Children Medicine นะคะ ที่เป็ดแบบว่าอันนี้ค่ะที่ ดูดน้ำมูก พวกยาละลายกรดละลายพวกยาละลายกรดท้องอืดอย่างเงี้ยน่าจะซื้อได้พวกลิเทอรีนเห็นไหมคะ พวกไหมขัดฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกผ้าอ้อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เบบี้ฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้น่ารักจัง นึกถึงน้องจินตอนเป็นเด็กนะคะน้องจินก็จะกินแบบเนี้ยพกพาเวลาขึ้นเครื่องไปไหนมันจะทานง่ายมาก เนี่ยค่ะพวกยาที่แบบหยิบ อ๋ออันนี้ค่ะ Voltaren ที่คุณแม่เพื่อนคุณแม่ซื้อมาให้ตอนที่ขาเจ็บ ลิปมันนะคะลิปบาล์ม เนี่ยค่ะ พวกที่มันบรรเทาอาการแก้ไอพวกลูกอมลูกอมอะไรเดียคือคุณเอามาซื้อได้นะแก้กรดแก้อะไรที่กินง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะได้แต่ว่า ถ้าคุณแบบว่าหวังว่าจะเอายาที่บรรรุนแรงๆนี่ไม่ได้นะคะ เสร็จทับนี้ก็ลดราคานะคะต้องให้ผู้สูงวัย เอ๊ะ ไม่เห็นคอลลาเจนไม่แน่ใจมีคอลลาเจนขายหรือเปล่า นี่เป็นน้ำยาหยอดตานะคะ อ๋อผ้าพันแผลก็มีนะคะที่นี่ โอ้เขาบอกว่าผ้าอนามัยเขาบอกเพื่อนบอกว่าผ้าอนามัยยี่ห้อนี้ใช้ดี always เลยค่ะใช้ดี คุณแม่ก็ไม่แน่ใจนะคะ โอ้ มียี่ห้อ Carefree เหมือนที่บ้านเราด้วยนะคะ เห็นมีอยู่ยี่ห้อหนึ่ง อันนี้เป็นเครื่องใช้ในบ้านนะคะพวก น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม เป็นไงบ้างคะเป็นของใช้ในบ้านของใช้แบบว่าเออ อันนี้เป็นแบบว่า เป็นเป็นเหมือนกระดาษนะคะกระดาษแบบอันนี้ค่ะเป็นกระดาษเหมือนคล้ายๆกับกระดาษอันนี้ไว้สำหรับ ถูพื้นบ้านเขานะคะมีเมาแล้วก็ใส่เข้าไปถูพื้นนะคะ มีอาหารสุนัขด้วยนะคะ เหมือนเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆอะค่ะ Duean Read เนี่ยคือมันใหญ่กว่าเซเว่นเซเว่นคงอาจจะไม่มีขนาดนี้นะคะ ไม่น่าคนถึงนิยมที่จะจะมาซื้อที่นี่ แต่ pharmacy ที่เนี่ยคุณต้องมีใบสั่งยาจากแพทย์นะคะคุณจะซื้อได้ถ้าเป็นยาพวกที่แบบยาฆ่าเชื้อหรือยาอะไรที่มันไม่ไม่มีขายที่เราหยิบได้เองค่ะเราต้องแบบมียาเขาถึงจะหยิบให้เรานะคะ ถ้ายาที่อยู่ข้างนอกเนี้ยยาแก้อะไรของเด็กเนี่ยหยิบได้เลย มีขายของเล่นนะคะแต่รู้สึกว่าขายดีนะคะของเล่นเหลือไม่เท่าไหร่ละ มีสีด้วยนะคะมีสีขายพวก สีทั้งหลายนะคะ มีปากกา เขาเรียกว่า stationery นะคะที่นี่ก็มีสมุดมีอะไร โอ้โหเห็นไอศครีมแล้วแบบว่าอยากกินมากเลย ต้องซื้อกลับไปซะแล้วมั้งเนี่ย ของกินนะคะ Krispy Kreme ยังมีขายนะคะในนี้ เทไหมล่ะคะ Krispy Kreme ก็มี โหมีการ์ด birthday ด้วยนะคะที่ Duean Read เนี่ย โอ้โห มาที่นี่มาจบครบที่เดียวเลยนะคะเนี่ย ไม่ต้องไปไหนเลย เลิศนะคะ ตอนนี้นะคะเสร็จจาก Duane Reade นะคะตอนนี้คุณแม่จะไปดูที่เซเว่นต่อนะคะว่าที่เซเว่นมีอะไรมีอะไรต่างทำไมคนที่นี่เขาถึงไม่นิยมเซเว่นเหมือนบ้านเราทั้งที่ว่าเซเว่นอีเลฟเว่นนี่ก็เริ่มกำเนิดมาจากของอเมริกานะคะก็ไปดูกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะคุณแม่กำลังจะเดินไปเซเว่นนะคะก็ตามมานะคะ ก็ไม่ไกลจ้ะค่ะเมื่อกี้ไป Duane Reade ก็ประมาณเดินไปจาก Duane Reade ไปถึงเซเว่นก็ประมาณไม่เกินห้านาทีนะคะ ตามมาเลยนะคะ เห็นเซเว่นอยู่ไกลๆ แต่มันดูไม่ไกลนะคะ ตามกันมาเลย นี่ค่ะ มาเจอป้ายเซเว่นกันแล้วนะคะ เข้าไปเลยนะคะ โอ้ ขนมที่ made วันต่อวันนะคะ น่ากินจังเลย แต่กลัวกินแล้วจะอ้วน เซเว่นก็แบบว่าของก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะคะที่นี่ ก็เป็นพวก snack ทั่วๆไปนะคะ อันนี้มันกรอบหรือเปล่าอ่ะ อยากกิน <laughs> อยากกินแต่ก็กลัวอ้วน นี่นะคะ เป็นโค้กนะคะ เห็นไหมคะ พวกพวกน้ำผลไม้ มีสเร Slurpee เหมือนบ้านเราด้วยนะคะ แต่ที่นี่จะแบบมีแบบว่า pineapple นะคะ แล้วก็นี่ แต่คุณแม่ก็จะกินโค้กนะคะ Slurpee อันนี้เป็นแบบเป็นแบบเชอร์รี่โค้กเชอร์รี่ เป็น vitamin water นะคะ blue raspberry โอ้มีไก่พิซซ่าด้วย อ๋อ มีไส้กรอกนะคะ เป็นไงคะเซเว่นที่นี่อาจจะแบบดูเล็กๆนะคะ เห็นไหมคนไม่ค่อยนิยมนะคะ ดูไม่ค่อยทันสมัยเหมือนของบ้านเราดูน้ำแข็งของเขานะคะ ที่ใส่น้ำแข็งเขาแบบก้อนใหญ่มาก นี่เป็นพวกน้ำอัดลมนะคะ พิซซ่าสำเร็จนะคะ เอ๊ะรู้สึกว่าเซเว่นที่นี่จะจะถูกกว่าที่ที่คุณแม่ไปซื้ออีกนะคะเนี่ย คุณแม่ชอบกินไอติมที่นี่มากเลยอ่ะ โอ้เซเว่นที่นี่ถูกกว่าร้าน grocery ใกล้ๆบ้านอีก จะซื้ออะไรไปกินดีเนาะรับรองกินไอติมนี้รับรองอ้วนแน่นอนนะคะ นี่คือน้ำทั่วไปนะคะ ขนม ก็เหมือนเซเว่นบ้านเรานะคะ แต่เพียงแต่ว่าขนมอาจจะต่างกัน แล้วก็ของไม่ค่อยเยอะเหมือนเซเว่นบ้านเรา ไม่น่าคนถึงแบบว่าไม่ค่อยนิยมของที่นี่นะคะ เขาแบบว่าจะไปแบบไปซื้อที่ Duean Read มากกว่า เพราะว่าของมันหลากหลายกว่า เป็นไงบ้างคะ อ๋อ วิตามินซีเหมือนกัน เออ เดี๋ยวคุณแม่ว่าจะซื้อวิตามินซีนี้ไปกินดีกว่า พรุ่งนี้เช้าเผื่อจะได้มี energy กับเขาบ้าง นี่นะคะ วิตามินซี นี่ คุณแม่ว่าจะดูไอติมเนี่ยคุณแม่ชอบไอติมมาก มันก็ไม่มีอะไรนะคะ ตกลงแล้ว อ่าเปิดยังไงเนี่ย อ่ะมันเปิดยังไงเนี่ย อ่ามันล็อกนะคะ สงสัยต้องไปบอกเขาให้มาคลายล็อกบางว่าจะเอาไอศครีมนะคะ เปิดไม่ได้นะคะ มันล็อกค่ะ สงสัยคุณแม่ต้องไปบอกเขาว่าคุณแม่จะเอาไอศครีม Sorry thank you นี่นะคะเขาจะมาเปิดให้นะคะที่เนี่ย มีกุญแจคุณแม่ว่าเปิดยังไงก็ไม่ออกค่ะ ทำไมเขากลัวของหายแสดงว่าที่นี่ก็แบบของหายบ่อยเหมือนกันนะคะ ไม่สะดวกสบายเหมือนบ้านเรานะคะซุปเปอร์มาร์เก็ตอื่นก็คือเปิดได้เลยแต่ที่นี่ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวหาซื้อขนมอะไรก่อนนะคะ ขนมอะไรอร่อยดีเอ่ย soft เหรอ บราวนี่ อ่ะบราวนี่ให้น้องจินแล้วกันนะคะ ตอนนี้คุณแม่หน้าแตกนะคะ คุณแม่ลืมลืมเอากระเป๋าตังค์มา
ลืมเอากระเป๋าตังค์มา
<laughs> มาซื้อของแล้วลืมเอากระเป๋าเงินมาค่ะ คุณแม่ต้องกลับบ้านไปเอากระเป๋าตังค์ก่อนนะคะ บอกว่าฝากก่อนนะคะ ซื้อของเซเว่นไว้เดี๋ยวไม่ได้กระเป๋าตังค์มา แต่ของเซเว่นอย่างไอติมนะคะ จะถูกกว่าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆบ้านนะคะ ก็รู้สึกว่าบางอย่างถูกกว่านะคะ ถึงของไม่เยอะแต่ก็ต้องรีบกลับไปแล้วเดี๋ยวไอติมละลายไม่รู้เขาจะใส่ช่องฟรีซให้ไหมเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเก็บรักษาให้ถ้าเกิดเราจะมานะคะ แต่ว่าคุณแม่หน้าแตกความหน้าแตกนี่แบบโอ้โหอายเขานะคะเนี่ย เดี๋ยวคุณแม่ต้องกลับไปเอากระเป๋าตังค์ก่อนนะคะ แล้วก็มา compare กันนะคะว่าทำไมดูเด Duane Reade ทำไมถึงเป็นที่นิยมมากกว่า เซเว่นอีเลฟเว่นดูจากข้างในการตกแต่งแล้วเนี่ยมันก็แบบว่า ของมันก็น้อยกว่า แล้วก็มันก็แบบของมันไม่ไม่หลากหลาย แล้วเราไปเอาหยิบเอาของบางทีมันก็ต้องไปให้เขามาเปิดตู้ให้ บางที่เขาไม่ต้องเปิดเพราะบางที่เราไปหยิบเองแล้วก็ไปจ่ายตังค์ที่นี่ก็ต้องแบบไม่แน่ใจเพราะอะไรเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ติดตามนะคะว่าจะเป็นยังไงเหนื่อยนะคะออกกำลังกายนะคะเนี่ย ต้องไปกลับไปบ้านอยู่ตรงนู้นเดินไปอีกประมาณ เกือบสิบนาทีนะไปบ้าน ก็เจอกันคลิปต่อไปนะคะกำลังใจคุณแม่ด้วยนะคะ ออกมาทำคลิปต่อๆไปช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญ ขอบคุณนะคะ
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้น้องจินด้วยนะครับ